มาที่ข่าวดีนะคะของคนที่ใช้ถนนถ้าเกิดว่าขยายเลนมีช่องทางการจราจรเพิ่มขึ้นแน่นอนว่ามันก็จะสะดวกมากขึ้นซึ่งกรมทางหลวงนะคะก่อสร้างขยายทางหลวงหมายเลข 1048 สายบ้านสามหลังอำเภอสวรรคโลกแล้วเสร็จนะคะก็จะเป็นการเพิ่มศักยภาพทางหลวงแล้วก็เป็นการมุ่งพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนด้วยกรมทางหลวงโดยสำนักก่อสร้างทางที่ 1ดำเนินการก่อสร้างขยายทางหลวงหมายเลข 1048 สายบ้านสามหลังถึงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยระยะทางประมาณ 17.98 กิโลเมตรซึ่งเส้นทางสายนี้เป็นพื้นที่ราบลุ่มสองข้างทางเนี่ยจะเป็นบ้านพักอาศัยของประชาชนแล้วก็เป็นพื้นที่ทางการเกษตรนะคะมีต้นไม้ตลอดสายเลยซึ่งก็เป็นเส้นทางส่วนหนึ่งของทางหลวงหมายเลข 1048 สายดอนชัยสวรรคโลกเชื่อมต่อการจราจรระหว่างอำเภอเถินจังหวัดลำปางถึงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยซึ่งเส้นทางสายนี้เนี่ยมันจะคดเคี้ยวตามไหล่เขาโดยเฉพาะในช่วงพื้นที่อำเภอเถินที่มีลักษณะสูงชันมากกรมทางหลวงก็เลยทำการก่อสร้างขยายทางหลวงจาก2ช่องจราจรเป็นมาตรฐานทางชั้นพิเศษขนาด4ช่องจราจรช่องจราจรกว้างช่องละ 3.50 เมตรผิวจราจรก็เป็นผิวแอสฟัลต์ซึ่งปัจจุบันก่อสร้างแล้วเสร็จเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายการคมนาคมที่สำคัญนะคะมันทำให้เกิดการพัฒนาด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการเกษตรอุตสาหกรรมแล้วก็การขนส่งเป็นการอำนวยความสะดวกความรวดเร็วปลอดภัยให้กับผู้ใช้เส้นทางตลอดจนรองรับปริมาณจราจรที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ
ค่ะ